พุ่นน่ะมีหอดเด็กน้อยเผาป่าพุ่นน่ะสวยละมากมาก
เอาเอาเอาอีอ้วนตายชิบหายอ้วนอ้วนอ้วนมานี่อ้วนมานี่อ้วนขึ้นมานี่ เข่าเพิ่นเข่าเพิ่นอีอ้วนออกมานี่ โอ้ไอ้ตกตก ไอ้ไอ้ไอ้ตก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 ไอ้ขึ้นมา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  สากรอก่อน รอก่อนเดี๋ยวเปิดประตูบ้านให้ยืนรอก่อนเออเออรอตรงนั้นแหละโอ้อ้วนลงไปทำไม เดินขึ้นมา เดินขึ้นมา เดินขึ้นมานู่น หนูเดินไปนู่นนู่นน่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้สากนะคะออกมาดูข้างโลกนอกนะคะเพราะว่าตอนนี้อากาศมันเย็นมากเลยสากกับพี่สวยก็เลยออกมาดูข้างโลกนอกค่ะ พ่อทำไมพ่อไม่ปล่อยพี่สวย
ผมไม่มั่นใจในการปล่อยข้าวสวยเลยข้าวสวยชอบพุ่ง ใช่ครับทุกคนผมมั่นใจในการปล่อยข้าวสากมากแต่ว่าผมไม่มั่นใจในการปล่อยน้องข้าวสวยนะคือผมไม่มีสายจูงด้วยความที่สองพ่อลูกมันอยู่หลังบ้านแล้วสองตัวนี้อยู่หน้าบ้านผมก็เลยพาเขาออกมา น้องข้าวสวยเนี่ยดูนะดูนะ คือข้าวสากเนี่ยผมเดี๋ยวนะ สากเนี่ยผมมั่นใจในการปล่อยได้แล้วว่าสวยเนี่ย ไม่มั่นใจจริงๆทุกคนดูนี่นะถ้าสมมติผมปล่อย เนี่ยติดวิ่งอย่าตะเลิดนะลูกอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะเออก็แค่นี้แหละ จะถ้าหนูทำให้ชินหนูไม่ไล่เป็ดไล่ไก่อ่ะเดี๋ยวพ่อก็จะพาออกมาบ่อยๆโอเคไหม
โอ้สากชอบมากเลย มันมีทุ่งนากว้างขวางเลยนะ มันมีข้าวอ่อนด้วย แล้วก็มันมีที่ให้สากได้กินหญ้าด้วย
เขาสวยค่ะไม่ไปไกลนะ
โอ้สากชอบบ้านนอกมากเลยค่ะพี่พี่สากดีใจมากเลยที่สากได้ออกมาอยู่บ้านนอกสากไม่ได้เป็นหนาในเมืองกรุง เพราะว่าถ้าสากอยู่ในกรุงเทพสากจะไม่มีที่วิ่งเล่นสากก็กันสวยกันมากบ้านนอกแห้งๆมึงเนี่ยมีแต่ธรรมศาสตร์พุ่นน่ะมีหอดเด็กน้อยเผาป่าพุ่นน่ะ
โอ้เผาปลาอีหลี <laughs> บักลาเฮ็ดหยัง อย่าเผาปลาเด้อ
พุ่นน่ะมีหอดเด็กน้อยเผาป่าพุ่นน่ะสวยละมากมาก
เอาเอาเอาอีอ้วนตายชิบหายอ้วนอ้วนอ้วนมานี่อ้วนมานี่อ้วนขึ้นมานี่เข่าเพิ่นเข่าเพิ่นอีอ้วนแม่งมันนี่พี่น้องเอ้ยเข่าเพิ่นเข่าเพิ่นเข่าสากขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ขึ้นมาเดี๋ยวนี้แม่งมันนี่จมลงไปเลยขึ้นมาเดี๋ยวนี้
สากไม่รู้ว่ามันจะหลุดจมลงไปแบบนั้นสากไม่รู้ครับพ่อ
ขึ้นมาเดี๋ยวนี้อ้วนเออเออขึ้นมาเดี๋ยวนี้อ้วน ขึ้นมาพ่อสั่งให้ขึ้นขึ้นอ้วนขึ้น ขึ้นสากเรีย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 กนะหามขึ้นมา
สากไม่รู้ว่ามันเป็นโคลนสากเดินลงไปจมบวบเลย สากไม่รู้สากไม่รู้สากไม่รู้ว่ามันเป็นโคลน สากไม่รู้ค่ะสากก็แค่อยากเดินลงไปดูเฉยๆสากไม่คิดว่ามันจะจมลงไปอย่างนั้น สากกลับบ้านได้ไหมพ่อสากอยากล้างเท้าแล้วสากตกใจสากใจหายเลย
เขาสวยเขาสวย เดี๋ยวเดี๋ยว หนูรอพี่สวยก่อนลูก สวยสวย สวย หนูรอพี่สวยก่อน รอพี่สวยก่อน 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 สวยขา อีหยังอีหยังล่ะอีหยังล่ะ สวยสวย สวยมานี่ สวย สวย มานี่ลูก มานี่ ออกมานี่ โอ้ไอ้ตกตก ไอ้ไอ้ไอ้ตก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 ไอ้ขึ้นมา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  สากรอก่อน รอก่อนเดี๋ยวเปิดประตูบ้านให้ยืนรอก่อนเออเออรอตรงนั้นแหละ อย่าไปไหนนะรออยู่ตรงนั้นนะ ให้ตาหน้าเอาขึ้นรถเลยลูก กลับบ้านไปสวยปะ
สวยตกใจว่าย่างเข้าไปแล้วถือให้ว่าบ่ย่างแล้ว
สวยก็ไม่เข้าเหมือนกันนะสวย ออกมานี่ยิ่งเป็นตัวเองยิ่งสีขาวอยู่เอาอะไรให้ยังเมื่อกี้เนี่ย To work to work again เร็วๆอ้วนรออยู่นะอ้วนรอแป๊บหนึ่งพี่สวยเดินช้ามากเลยอ้วนรอแป๊บหนึ่ง โอ้ยิ่งกว่าต้อนวัวต้อนควายเข้าบ้าน
ถากันนะอีสากนะถากันนะสวยกำลังไปสวยกำลังไป
อ้วนรอแป๊บหนึ่ง พี่ศักดิ์เอ้ยพี่สวยเขารอแต่เล่นอยู่อ่ะ รอแป๊บนะลูกนะ
ทำไมพี่สวยช้าจังเลยนะ เร็วๆหน่อยสิ
ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้าน สวยสวยสวยไม่เข้า
พี่สวย
สวยอย่าพาน้องไปตรงนู้นโอ้โหทำไมมันพูดยากพูดเย็นจังวะสองตัวนี้ โอ้โหกูโดนยายว่าแน่เลย อ้วน มันเข้าไปแล้วมันออกไม่ได้ สวยนี่บอกบ่ค่อยรู้เรื่องด้วยนี่ ถ้าออกมาแล้วดื้อแบบนี้ไม่พามาแล้วนะ ไปลูกไป ถ้าออกมาแล้วดื้อแบบนี้ไม่พามาแล้วนะลูก เห็นเขาสากไหมนะ นู่นน่ะเขาสากมันเขาสากน้องนู่นน่ารักกระตายนู่นเดินอย่างงู้นน่ะเห็นเขาสากไหมไปลูก เลี้ยงง่ายเด้ออีอ้วนน่ะ คุณน่ะ บ่หอดบ้านจักเสืออีสวย นิ้วนิ้วไอ้ผมฝากเบิ้งข้าวสวยได้ด้วยครับจะเข้าเดี๋ยวผมเปิดประตูไอ้อ้วนก่อน ตัวหนึงก็เลี้ยงง่ายง่าย ตัวหนึงก็เว้ายากยาก เขาอ้วนเดี๋ยวพ่อเปิดประตูให้ เดี๋ยวพ่อเปิดประตูให้
พ่อไปแล้วเร็วร้อนร้อนร้อนอยู่น้ำอยู่น้ำอยู่น้ำ ร้อนร้อนร้อนอยู่น้ำอยู่น้ำอยู่น้ำ
หนูเข้าไปรอก่อนนะ เข้าไปรอก่อนนะลูกเดี๋ยวไปเอาพี่สวยเข้าบ้านก่อนนะลูกโอ้จะแม่นเลี้ยงไงตัวนี้สวยสวยสวยบ้านอยู่นี่ลูก เขาสวยบ้านอยู่นี่เออ
ใส่ใส่อีสานกันละปะเข้าเร็ว
โอ้นู่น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 
ยายจะว่าสากไหมอะสากไปเล่นโคลนเลอะมาเท้าสากมันเลอะหลักฐานมันใช่ขนาดนี้ยายจะว่าสากไหมสากไม่กล้าเข้าบ้านเลยเนี่ยทำไงดีพ่อ
ป้ามึงไปลงแม่มึงใส่มึงเอามันลงมันบ่เก่ง
เอาลงจังไหนดูนี่นะมันยาลงไปเอง
มันมองขี้ตมอยู่ใส่จังสิมีขี้ตม
ข้างบ้านน่ะเจี๊ยบ
ป้ามึงเอามันออกไปบ่
แมน
บัดนี้พ่ออีแม่เอ้ย
พอย่างลงไปเนาะเพิ่นบ่ฮู้เนาะว่ามันเป็นขี้ตมเนาะเพิ่นย่างเพิ่นจมลงไปเนาะแม่เห็นบ่ว่าเครื่องแข็งหั่นเพิ่นตกใจฟ้าวพลิกโตกลับบัดทีนี้
ลุกบัดนี้ลุกบัดนี้
ลุกขึ้น
พูดน่ะไปลุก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 
ลุกยังไงยายยายจะด่าหนูสิ ยายจะด่าหนูว่าหนูไปเล่นโคลนมาใช่ไหมล่ะ
ทับขามึงลุกมึงติดตัว
หนูก็ลุกหน่อย
ปวดอีหลีดิเดี๋ยวนี้
จริง ๆ แล้วน้องข้าวสากเป็นหมาที่สะอาดมากๆนะครับ น้องไม่เล่นโคลนแต่ว่าน้องไม่รู้นะครับว่าดินตรงนั้นอ่ะ มันจมนะฮะน้องเดินลงไปเพราะว่าเห็นมันเป็นหญ้าใช่ไหมทุกคนมันคือต้นข้าว น้องก็เดินฟุบมันก็จมฟุ้มลงไปเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเข้าบ้านปะ